สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการ selection อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการ selection นะครับโดยใช้เครื่องมือ Elliptical Marquee Tool ซึ่งอยู่ในกลุ่มของ selection รูปทรงพื้นฐานนะครับ ในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของ Rectangular Marquee Tool ไปแล้ว ก็คือการ selection ในรูปแบบของสี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้เราจะมา selection ในรูปแบบวงกลมหรือวงรี วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ก็เลือกที่เครื่องมือ Elliptical Marquee Tool คลิกนะครับโอเค สังเกตว่าเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวก วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่คลิกค้างไว้ปุ๊บแล้วก็ลากนะครับ ถ้าไม่พอใจก็คลิกออกนะครับ แล้วก็ลากใหม่นะครับ โอเคคุณครูจะใช้แค่นี้เนาะได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เมนู Edit เลือก Copy นะครับ แล้วก็ คลิกนะครับบริเวณที่เราจะวางงานนะฮะแล้วก็ไปที่ Edit เลือก Paste ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้รูปวงกลมแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ลองฝึกทำกันนะครับ